เป็นไงบ้างคะกับทริปฮันนีมูน
ก็มีความสุขมากนะฮะสนุกถือว่าคุ้มค่ามากๆครับเป็น 14 วันที่คุ้มค่า
ค่ะ
ทุกอย่างบรรยากาศดีนะฮะแล้วก็มีความสุขเขาเรียกคือเราทำงานตลอดทั้งปีเนี่ยแล้วมันก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะโปรเจกต์นู่นธุรกิจตัวเองด้วยงานด้วยแล้วก็ ไปก็ไปพักผ่อนจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ตัดขาดจากการติดต่อเรื่องการทำงานอะไรทุกอย่างเลย
ไป
ก็เต็มที่เลย
ไปเที่ยว
ถือเป็นความฝันของเอมมี่
ใช่ใช่ใช่ฮะก็เป็นคือความฝันของเขาตั้งแต่คบกันมาเนี่ยคือเขาฝันอยากจะไปยุโรปอยู่แล้วนะอยากไปมานานมากๆแต่ก็มีเหตุการณ์แบบไม่ว่างบ้างติดมีปัญหาบ้างอะไรเงี้ยครับไม่เคยได้ไปเลยล่าสุดก็อยู่ๆก็วีซ่าไม่ผ่านทั้งนี้จองไปหมดแล้วแต่ครั้งนี้ก็ไหว้พระไหว้เจ้ากันเต็มเหนียวแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ไปจริงๆเลย
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะไ
ก็ดีครับ
ที่ไหนประทับใจ
ปมากี่ที่บ้างคะพี่
ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างครับ
โอ้หลายที่มากๆเลยครับ
กี่เมืองบ้าง
ไปในที่ที่ คือแต่ละคนมันก็จะมีแบบ list ที่เราตั้งใช่ฮะแต่ละที่เวโรนาอิตาลี
ไปเมือง
ปารีสไป หลายที่มากๆครับนึกไม่ออกจริงคือมันเยอะเลย
แล้ว คุ้มเต็มอิ่มเลยใช่ไหมคะพี่
เต็มอิ่มฮะเต็มอิ่มเลย
มีช็อตเซอร์ไพรส์หรือว่าโรแมนติกอะไรอย่างนี้ไหมครับแต่ละที่
คือมันโรแมนติกด้วยเมืองอยู่แล้วอย่างไปที่โรมไปปีซ่าไปอะไรอย่างเงี้ยคือมัน บ้านเมืองเขาโรแมนติกมากๆนะฮะโรแมนติกมากๆมันก็จะเป็นพื้นที่คือมันไม่ได้สำคัญว่าเราจะต้องไปทำอะไรให้มันโรแมนติกคือผมว่าความโรแมนติกมันคือเราใช่คือเราไปในที่ที่คนรักเราอยากไป
อ่า
ไปทำในสิ่งที่คนรักเราอยากทำฉะนั้นผมว่ามันก็คงเป็นความทรงจำที่ดีเป็นความโรแมนติกที่ดีสำหรับสองคนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะศรีภรรยาของเราเป็นไงบ้างคะกับบรรยากาศ14 วันฮันนีมูน
โอ้มีความสุขกลับมานี่ปากกว้างถึงหูเลยฮะ
เออ
<laughs> ผมว่ามันก็เป็นผมว่าดีนะฮะสำหรับทุกๆท่านด้วยผมว่าคนเราไม่จำเป็นจะต้องไปไหนก็ได้ฮะไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองมีความสุขสุขนิยมครับ1 ปีสักครั้งหนึ่งไปพักผ่อนตัวเองไปพักหายใจตัวเองบ้างอะไรเงี้ยครับมันจะได้ลดรอยย่นบนใบหน้าเราลงบ้างนะฮะแล้วก็จะได้กลับมามีแรงทำงานต่อผมว่าดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะหลาย หลายคนเลยพาลุ้นกันว่าเอ๊ะจะเปลี่ยนใจมีปั๊มทายาทเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
แอบคิดเหมือนกันจริงๆคิดเหมือนกันนะครับคิดเหมือนกัน คิดว่า
จะมีน้องปารีสไหมฮะ
ดีไหมดีไหมอะไรเงี้ยอะไรฮะ
น้องปารีสน้องปารีส
น้องปารีส
ใช่ใช่ทั้งน้องโดมน้องปารีสน้องจัดทุกที่แหละครับ แหมเมืองมันสวยขนาดนั้น ถูกไหมล่ะ
ตามบรรยากาศใช่ไหมคะพี่
ผมก็ ถ้าไปแหมเอ้ยไม่มีครับไม่มีถุยบ้าเหรอก็มันแน่นอนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
คือเราก็คุยกันแล้วจริงๆเราตัดสินใจแล้วจริงๆครับว่าขอมีความสุขแบบสามีภรรยาแบบนี้ก่อนสัก2 ปีอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่
2 ปีอาจจะกลับไปที่เดิมอีกเพื่อมีน้องอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
เนี่ย แล้วแต่ครับแล้วแต่
<laughs>
ได้ยังไงก็ได้ครับที่ไหนก็ได้ครับ
ก็ยังไม่เปลี่ยนใจเนาะ <laughs> ยังไม่เปลี่ยนใจเนาะอีก2 ปี
หลังบ้านก็ได้ครับไม่มีปัญหา ครับ ยังครับยังเพราะว่า ก็อย่างที่บอกครับว่าเรายังอยากมีความสุขแบบนี้ถ้าเกิดถ้าอยากจะมีน้องแล้วผมอยากให้เขาพัก
อืม
ไม่ต้องทำงานเลย
เราทำหาเลี้ยงเองใช่ไหมคะ
ครับผม
พี่ซีค่ะ
หวานจนคุณธนัทอิจฉาไหมครับพี่ซีไปทริปนี้
เขาไม่รู้จักว่าผมเป็นใครครับอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดีนะฮะแต่เขาก็แอบเขาก็มองเราเหมือนกันนะฮะเขาก็มองผมว่าอาจจะเป็นว่าผมกับคุณเอมี่เนี่ยดูอาจจะดูเด็กสำหรับเขาอะไรเงี้ยครับเราไปในที่ที่แบบเอ๊ะสองคนนี้ใครอะไรเงี้ยแต่งตัวซะแบบอะไรแต่ผมไม่ได้แต่งตัวเวอร์นะเอาจริงๆไม่ได้แต่งตัวเวอร์เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มองเหมือนกัน
ค่ะ เออ
แรกๆเราก็อึดอัด
ค่ะ
เราก็รู้สึกอึดอัดเพราะว่าเขามองแบบมองจริงจังมากเลยนะ เราก็เลยรู้สึกอึดอัดแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็ถือว่าเราก็เก็บบรรยากาศสิ่งที่ดีๆเก็บประสบการณ์ที่ดีๆอันไหนที่ไม่ดีแล้วก็ขำๆอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
ค่ะ อืม ทริปนี้เรียกว่าเป็นทริปฮันนีมูนเราออกเองเลยไหมคะเป็นป๋าเลยไหมคะ
อ๋อมันก็ใช่อยู่แล้วฮะอย่างนั้นมันก็อย่างนั้นคือใช่มัน
<laughs> หน้าที่ใช่ไหมคะพี่ อืม
ณตอนนี้เราก็ทำอะไรเราก็ทำด้วยกันอยู่แล้วครับใช่
ค่ะมีซื้ออะไรให้เป็นพิเศษไหมคะแบบของขวัญ
ผมว่าต่างคนต่างเราก็ไปเราก็ ซื้อของในสิ่งที่ตัวเองอยากได้อะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้มีซื้ออะไรเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วไปด้วยกันเลยฮะเซอร์ไพรส์ไม่ไหวแล้วฮะ
เออ
<laughs> ก็ไปอยากได้แล้วเราก็ไปจิ้ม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 เอาเลยเพราะว่า คือผมมีวิธีการใช้ชีวิต ที่มันค่อนข้างตอนนี้มันชัดเจนมากๆว่าคือผมทำงาน50เที่ยว50
อะไรนะ
เพราะฉะนั้นเที่ยวผมก็ซัดเต็มที่เลยเรา ขอมีความสุขนิยมดีกว่าเราก็คงไม่รู้หรอกว่าเราจะหมดลมหายใจเมื่อไหร่
ค่ะ
ถ้าเราทำงานแทบตายผลสุดท้ายแล้ว
ไม่ได้ใช้
ต้องเอาเงินไปให้หมอเนี่ยผมว่ามันก็ ซึ่งผมว่าจุดหมายปลายทางเราคงต้องป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่างแหละเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรายังมีกำลังยังมีแรงในการทำงานผมขอมีความสุขเราสองคนขอมีความสุขก่อนเรามีความสุขเราใช้เงินในสิ่งที่ เราทำงานมาเราเหนื่อยมาเราทำแล้วเราซื้อความสุขกับตัวเองแล้วก็กลับมาแล้วก็มาลุยงานกันใหม่ครับประมาณนั้น
พี่ซีถามถึงเรื่องละครหน่อยได้ไหมครับเนตรนาคราช
ได้ครับ ครับ
เห็นว่าบูมากแล้วมีบาดเจ็บด้วยตอนเข้าฉากอะไร
ผิดคิวอะไร
ก็
แบบเนี้ย
มี อย่างเรื่องอาการบาดเจ็บเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็พยายามที่จะระวังอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าบางทีมันก็เกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยครับอย่างไอ้ฉากที่อันตรายเนี่ยไม่ค่อยเกิดหรอกครับ
อา
มันจะไปเกิดเอาฉากที่มันไม่น่าจะเป็นอะไรเงี้ยคืออย่าง
ค่ะ
อาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอะไรเงี้ยครับคือมันเป็นซีนที่จริงๆก็ไม่ได้อันตรายอะไรมากมายเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นต้องดีดตัวขึ้นมาแล้วอาจจะวอร์มไม่พอมากกว่าครับมันก็เลยทำให้มีอาการขัดที่หัวเข่าก็ตอนนี้ก็ยังเจ็บๆอยู่แต่ว่าก็ผ่านมานานพอสมควรผมก็ใช้ตัวรัดหัวเข่าก็รัด ก็ดีขึ้นครับก็ดีขึ้น
มีไปหาคุณหมอไหมคะ
ยังไม่ได้ไปเลยครับ
อืม
ก็ใช้การทานยาแล้วก็รัดหัวเข่าเอา
กลัวมันจะเป็นอะไรที่แบบมากกว่านี้เรื้อรังอะไรอย่างงี้
เอ่อ มันเป็นอย่างนั้นแล้วครับจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นมานานคือมันไม่ใช่แค่เกิดจากเรื่องนี้หรอกครับจริงๆไปหาคุณหมอมาครั้งหนึ่งแล้วคุณหมอบอกว่าโอ้หัวเข่าผมเหมือนคนอายุ40เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเราใช้หนักมากอะไรเงี้ยครับ คุณหมอบอกว่ามันสะสมมามันไม่ใช่เกิดขึ้นจากตรงนี้มันสะสมมาอยู่แล้วงั้นก็ลองใครออกกำลังกายอะไรก็ระวังทานวิตามินบำรุงพวกไขข้ออะไรเงี้ยครับก็ตอนนี้
แต่ก็ไม่ ได้กระทบเรื่องงานสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะพี่ซี
ก็ไม่ได้กระทบแบบถึงขั้นหนักครับ ก็เราก็ต้องอย่างสมมุติถ้าก่อน ถ้าไม่เอาแล้วบอกพี่นะพี่เอา ก็มีการวอร์มมากขึ้นระวังมากขึ้นคือจะไม่ปล่อยแบบครั้งนั้นแล้วเหมือนครั้งนั้นเราคิดว่าเรายังหนุ่มอยู่มั้ง
อืม
เราคิดว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรนิดเดียวพอมันนิดเดียวเนี่ยครับมันปึ๊ดเดียวโอ้โหมัน7
อืม
เดือนแล้วนะเนี่ยก็ยังไม่หายเลย
อืม
ไม่หาย
ครับ
มีโอกาสจะแบบไปหาคุณหมอจริงจังแล้วก็ลองพักดูไหมคะพี่เพื่อจะให้หายขาด
มันพักคือมันวิธีการคือวิธีการรักษาคือไม่ต้องใช้มันเลยครับง่ายๆก็คือไม่หนักแล้วมันเป็นไปไม่ได้ไง
อ๋อ
ที่อาจจะรับละครบูไม่ได้อีกแล้วต่อไป
อย่าพูดอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าเรายังคงไหวอยู่ฮะยังคงไหวอยู่แต่ไม่ทำอะไรเกินตัวแน่นอน
กลัวไหมคะ แต่ก็คือเอา
อืม
คุณเอมมี่มีแบบขอร้องไหม
เออ
ก็จริงๆเขาเตือนอยู่ตลอดแหละครับเขาก็พูดว่า พอแล้วไหมอะไรเงี้ยครับว่าบูจริงๆใจเองก็อยากจะเล่นละครแบบน่ารักน่ารักบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าด้วยระยะเวลาที่ผมรับละครอะไรเงี้ยระยะเวลาถึงของแต่ละเรื่องมันค่อนข้างใช้ระยะเวลานาน
อืม
แล้วผมไม่ บางทีเวลารับละครซ้อนกันหลายๆเรื่องมันทำงานลำบากฉะนั้นมันก็เลยมันต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยคือถ้าจบเรื่องนี้แล้วผมก็ยินดีที่จะเล่นละครเรื่องที่มันเบาๆบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าบางทีที่มันอาจจะไม่เห็นเนี่ยเพราะว่าด้วยเวลามันไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
เป็นข้างไหนคะพี่
ข้างซ้ายครับ
พี่ซี
เขาข้าง
ถามถึงพี่เอมมี่หน่อยที่กระดูกข้อมือนิ้วแตก
อ๋อ
เป็นไงบ้างอะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่ครับยังเจ็บอยู่เขาก็ยังเจ็บอยู่เพราะว่าต้องใช้เวลาผมว่าน่าจะใช้เวลาอย่างน้อยมี7 เดือนขึ้นไปครับประมาณนั้นทั้งสองสามีภรรยาและกระดูกไขข้อแย่นะยังไม่ทันมีลูกเลยเดินจะไม่ไหวกันอยู่แล้ว ครับก็ตอนนี้ ก็ดามอยู่ครับพยายามดามอยู่
ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะพี่เอมมี่
จริงๆก็พยายามบอกให้เขาทานยาแล้วก็ดามนิ้วฮะแต่ว่าบางทีเขาก็ ไม่ค่อยทานยาอะไรเงี้ยครับเขาเป็นคนไม่ค่อยทานยา
แฟนๆอาจจะยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดเพราะอะไร
<laughs> ไม่อยากเล่าเลยจริงๆมันไม่มีอะไรเลยจับหมานี่แหละครับจับสุนัขตัวเองแพ็กแมนหมาผมวิ่งออกมาหน้าบ้านแล้วพยายามจับแล้ว ไม่ได้กลัวรถชนแล้วพยายามจะลากมันเข้าบ้านจะออกไปข้างนอกคือแม่จะออกไปนอกแล้วจะเก็บลูกเข้าบ้านแล้วลื่นฮะนิ้วก็ไปเข้าร่อง ประตูเหล็ก
ก็ค่ะ
อืม
กระดูกแตก
อืม
บอกใครใครก็จะสงสารเนี่ยจับหมาตัวเอง ฮะประมาณนั้น
แต่ว่าตอนนี้อาการก็ไม่ได้น่าเป็นห่วง
ก็เขายังเจ็บๆอยู่ฮะยังเจ็บๆอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้หนักหนาถึงขนาดที่จะทำงานไม่ได้
อย่างพี่ซีกับพี่เอมี่จะลองแบบจับมือกันลองพักสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ยนี่พักแล้วนะ14 วันนี่พักแล้วนะถ้าพักอีกไม่มีใครร่วมงานแล้วนะ นี่เขาก็รอซ้อมรออะไรกันอยู่นะเราก็ พักแล้วครับ
ฝากถึงแฟนๆไหมคะที่เป็นห่วง
ก็ขอขอบพระคุณกำลังใจทุกกำลังใจนะครับที่ให้กับเราสองคนเลยแล้วก็ให้กับคุณเอมี่ด้วยแล้วก็ผมด้วยนะครับยังไงก็เราก็จะดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดครับยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับว่าก็ใกล้จะขึ้นปีใหม่แล้วฝากไปด้วยเลยนะฮะว่า ก็รักษาสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีครับก็ไปถึงปีใหม่ยาวจนถึงปีต่อไปปีถัดไปยาวๆเลยครับ
หลังจากนี้จะมีไปทำบุญกันไหมคะ
เดี๋ยวจะมีทำกฐินครับจะมีเราจะไปทอดกฐินกันอยู่ไม่ใช่ทอดกฐินเนี่ยเอาถูกแล้วนี่พระป่า ทอดกฐินหรือพระป่าพระป่านี่คืออ๋อพระป่านี่ได้ตลอดแต่กฐินเอาถูกแล้วครับเดี๋ยวจะมีไปกฐินเดี๋ยวไปใต้นะฮะแล้วก็ไปนครสวรรค์บ้านมิหายด้วยแล้วของพี่ยงเพิ่งทำไปครับ
โอเค
ก็คือเดินสายทำ ด้วย
มันถึงช่วงที่ต้องทำบุญเพราะเราสัญญากันไปแล้วว่าจะสร้างโบสถ์สร้างอะไรให้เสร็จอะไรเงี้ยครับก็ร่วมกับพี่ฮายพี่ยงพี่เอก
มีอยาก มีแฟนๆจะมาช่วยไหมคะ
ค่ะ
โอ้ได้เลยเรื่องบุญนี่เราไม่ติดขัดอยู่แล้วครับจริงๆ ปีที่แล้วไปก็เต็มที่เลยผมว่าปีนี้จะน่าจะยิ่งกว่าปีที่แล้วเลย
ค่ะจะไปเมื่อไหร่อะ
ประมาณเดือนหน้าใช่ไหมคุณพี่ เดือนหน้าครับเดือนหน้าวันที่1มีไล่เลย1 3อะไรประมาณนี้ครับ
จะถึงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ขนาดนั้นครับก็เนี่ยฮะที่หลักวัดของพี่เอกพี่ฮายแล้วก็พี่ยงครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับขอบคุณครับ